4 สิ่งที่ควรเลี่ยงถ้าอยากลดไขมันในเลือด รู้ไหมคะว่าไขมันในเลือดสูงไม่ใช่เพราะกินมันอย่างเดียว และข้อที่ 3 และ 4 นี่แหละค่ะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ 1. เลี่ยงน้ำตาลและเครื่องดื่มหวาน หลายคนคิดว่ากินไขมันทำให้ไขมันในเลือดสูง แต่จริงๆ น้ำตาลสามารถเปลี่ยนเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้เร็วมาก ถ้าดื่มชาเย็น ชานม น้ำอัดลมทุกวัน ไขมันพุ่งแบบเงียบๆ 2. เลี่ยงการนั่งนิ่งเกิน 60 นาที นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ แค่นั่งทั้งวันกล้ามเนื้อไม่ทำงาน ระดับไตรกลีเซอไรด์จะค้างในเลือดนานขึ้น ขยับตัว 2-3 นาทีทุกชั่วโมง สามารถช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าออกกำลังกายตอนเย็นครั้งเดียว 3. เลี่ยงการกินแป้งขัดขาวตอนท้องว่าง ข้อนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ข้าวขาว เส้นขาว ขนมปังขาวทำให้น้ำตาลพุ่งเร็วมาก อินซูลินพุ่ง ร่างกายเก็บไขมันในเลือดมากขึ้น ลองเริ่มด้วยผักหรือไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร จะช่วยให้ระดับน้ำตาลนิ่งขึ้น 4. เลี่ยงนอนดึกเป็นประจำ ฟังดูไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ แต่เกี่ยวมาก การนอนน้อยแค่ 4-5 ชั่วโมงติดต่อกันไม่กี่คืน สามารถทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น และ HDL ดีๆ ลดลง เพราะร่างกายเครียด ฮอร์โมนเพี้ยน ระบบเผาผลาญไขมันรวนทันที สรุปนะคะ ถ้าอยากลดไขมันในเลือด ไม่ใช่แค่ลดของมัน แต่ต้องเลี่ยงน้ำตาล ลดแป้งขัดขาว ขยับตัวบ่อยๆ และนอนให้พอ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดเซฟและแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ